สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับผมหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ต นะครับทุกสรรพสิ่งนะครับ ในหน่วยที่สามแล้วนะครับอาจารย์จะมานะครับทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คืออาจารย์จะให้นักเรียนดูในหนังสือแล้วนะครับให้ให้นักเรียนดูในหนังสือนะครับ เปิดมาที่หน้า หน้าเอ่อ ห้าสิบสองเลยแล้วกันนะครับห้าสิบสองนะครับผม อ่า ห้าสิบสองนะ อ่าทีนี้นะครับเรามาดูที่ อ่า หัวข้อที่หนึ่งนะครับหลักการทำงานของอินเทอร์เน็ตอ่า ทุกสรรพสิ่งนะครับหลักการทำงานของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งอ่าอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีที่จัดว่าเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับผมอ่าต่อมานะครับมาที่อ่า ห้าสิบสามนะครับความเป็นมาของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับกำเนิดครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาในปีพศ หนึ่ง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้านะครับโดยองค์การทางทหารสหรัฐอเมริกาชื่อว่า ยู เอส Defense นะครับ Department นะครับ ยู เอส Defense Department นะ Department อ่าเป็นผู้คิดค้น ระบบนะครับขึ้นมาวัตถุประสงค์เพื่อให้ระบบเครือข่าย ไม่มี ที่ไม่มีวันตายแม้จะมีสงครามระบบการสื่อสารถูกทำลายหรือตัดขาดนะครับแต่ระบบเครือข่ายยังทำงานได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับต่อมา ต่อมามาที่หน้า ห้าสิบสี่นะครับก็คือ สองจุดหนึ่ง นะครับการจัดการ พลังงานและ สาธารณะ สาธารณูอุปโภคนะครับสาธารณูอุปโภคนะครับ อ่า ก็คือระบบการจัดการพลังงานและ สาธารณูอุปโภค ที่มี หืม อ่า อ่า อ่าในระบบการจัดการพลังงานและสาธารณูปโภค ที่มีประสิทธิภาพอ่าอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งอ่า สิ่งได้นำมาประยุกต์ใช้ในลักษณะการตรวจวัดระยะไกลนะครับ เช่นระบบ Smart Meter นะครับผม การประยุกต์ใช้งานคือการบริหาร จัดการพลังงานไฟฟ้าโดยใช้ระบบโครง ข่ายนะครับ โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับผมอ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็น สองจุดสอง ระบบสาธาร สาธารณสุข อัจฉริยะและการ แพทย์นะครับ ระบบสาธารณสุขอัจฉริยะและการแพทย์นะครับผม ก็คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งเพื่อ ระบบสาธารณ สาธารณสุข อัจฉริยะสามารถทำได้โดยสามารถทำได้โดย การใช้ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เก็บข้อมูล สุขภาพและ สัญญาณทางร่างกายนะครับ เช่น สัญญาณชีพจร ความดันโลหิตนะครับ คุณภาพการนอน การเคลื่อนที่ การหายใจ ผ่าน การใช้ อุปกรณ์สวมใส่นะครับผม เพื่อรวบรวมและประมวลผลออกมาเป็นข้อมูลสุขภาพและการเจ็บป่วยนะครับ ต่อมานะครับ สองจุดสี่ สองจุดสี่ นะครับ ระบบ คมนาคมและการจัดการ โลจิสติกนะครับโลจิสติก เป็นอัจฉริยะแบบอัจฉริยะนะครับ โครงข่าย โครงข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับทุกสรรพสิ่ง เข้ามาช่วยในการพัฒนาระบบ คมนาคมและการจัดการโลจิสติกโดย ช่วยสนับสนุนให้ผู้มี การเชื่อมต่อข้อมูลระหว่าง ยานพาหนะด้วยกันนะครับผมหรือระหว่างยานพาหนะและระบบควบคุมการจราจรอื่นเช่นระบบ สัญญาณการจราจร ระบบข้อมูลสภาพจราจรหรือการนำเอาระบบ ดังกล่าวมาใช้กับระบบขนส่งมวลชนนะครับอ่ะต่อมานะครับ สอง สองจุดห้า นะครับ การเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับผม การเกษตรที่นำเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งมาใช้โดยอาศัยการทำงานร่วมกันของระบบเซ็นเซอร์อ่าของระบบเซ็นเซอร์นะครับ ที่วัดความชื้นอ่าระบบ ปริมาณแสงแดด อุณหภูมิ ระบบฐานข้อมูลพืชระบบ ให้น้ำนะครับ ระบบให้น้ำ ปรับปริมาณแสงและระบบอุณหภูมินะครับผมอ่ะต่อมา ต่อมาก็จะเป็น สองจุดหก อ่าอินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรมนะครับ อินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรม อินเทอร์เน็ตอุตสาหกรรม ก็คืออินเทอร์เน็ตทุก สรรพสิ่งที่ นำมาใช้ในระบบอุตสาหกรรมคือโครงข่าย โครงข่าย ของข้อมูลนะครับ โครงข่ายของข้อมูลใหญ่ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ เครื่องจักร เครื่องวัด และระบบการควบคุมใน ระบบอุตสาหกรรมเข้าด้วยกัน นะครับผม การส่งข้อมูลผ่านโครงข่ายช่วยให้อุปกรณ์และระบบต่างๆครับมีการทำงานอย่างแม่นยำ สามารถทำงานสอดคล้องสามารถทำงานสอดคล้องกันโดยไม่ต้องการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพของเครื่องจักรนะครับ สภาพเครื่องจักร เช่น อุณหภูมิ การสั่นนะครับ การหมุน โอเค มาที่หน้าที่ ห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบหก ประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งนะครับ ประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง สามจุดหนึ่ง นะครับ ในด้านการแพทย์นะครับผม ในด้านการแพทย์ ปัจจุบัน วิทยาการทางการแพทย์ได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามา ร่วมด้วยนะครับ มาขึ้นมากขึ้น เช่น กล้องขนาดเล็กที่ส่ง เข้าไปภายในร่างกายนะครับ กล้องขนาดเล็กที่ส่งเข้าไปในร่างกายนะครับ อของคนไข้ทำให้สามารถเห็น อวัยวะภายใน ในร่างกายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเอ็กซเรย์นะครับ ก็สามารถเห็น ในภายในได้ด้วยนะครับ ก็จะเอ็กซเรย์เกี่ยวกับกระดูกหักนะครับ หรือว่าเอ็กซเรย์ดู ทารกในครรภ์นะครับผมอ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ มาที่หน้า ห้าสิบเจ็ด สามจุดสอง ด้านการโฆษณา ด้านการโฆษณา การทำโฆษณาบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้น นอกจากจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายขึ้นแล้วยังช่วยประหยัด ต้นทุนในการเช่าพื้นที่โฆษณาได้อีกด้วยนะครับอ่า สามจุดสาม สามจุดสาม ด้านการลงทุนนะครับ ด้าน ด้าน ด้านการลดต้นทุน ด้านการลดต้นทุน อ่า ด้านการลดต้นทุนนะครับ การลดต้นทุนให้กับการไฟฟ้า การที่ต้องมีพลังงานมาคอยตรวจเช็คและจด มิเตอร์ไฟฟ้าในทุกเดือนถือเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งที่ การไฟฟ้าต้องจ่ายเพื่อจ้างพนักงานให้คอย ทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่นี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ ห้าสิบแปด นะครับ มาที่หน้า ห้าสิบแปด เลย อ่า มาที่หน้า ห้าสิบแปด นะครับอ่า ด้านการเกษตรกรรมนะครับ ก็จะมีการนำ Internet of Things นะครับ มาใช้ในการผลิต พืชผลทางการเกษตร มีวิธีอย่างง่ายนะครับ มีวิธีอย่างง่ายคือ การนำตัว device นะครับ device มีที่มีระบบเซ็นเซอร์มาติดตั้ง ไว้ตามจุดต่างๆ ในแปลงเกษตรนะครับ ตั้งแต่เริ่มหว่านเมล็ดนะครับ รดน้ำให้ปุ๋ย การเก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อให้ เกิด ส่งข้อมูลแบบ real time นะครับ ก็ ของเซ็นเซอร์นะครับ ของเซ็นเซอร์ไปยังหน้า จอ จอมอนิเตอร์นะครับ ของ เกษตรกรทำให้เกษตรกรรับรู้ถึงข้อมูลประเภทความชื้นในอากาศนะครับ ความชื้นในดิน อุณหภูมิ ปริมาณฝน แมลงศัตรูพืชที่ ได้ตลอดเวลานะครับผม ได้ตลอดเวลา อ่ะ มาที่หน้า เอ้ย มาที่ ข้อสี่นะครับ สี่ การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งนะครับ การ ประยุกต์ใช้ งานอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง ภาครัฐบาลนะครับ ภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมการผลิต ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้นำ Internet of Things นะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันเพื่อสร้างรายได้โอกาสและความสะดวกสบายยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรมและโครงการต่างๆ เช่น โอเค ไม่ว่าจะเป็นอ่า Smart Industry นะครับ Industry เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ การปฏิวัติของอุตสาหกรรม Industry นะครับ Industry อ่า สี่จุดศูนย์ อ่า นะครับ ก็จะเป็น สี่จุดสอง นะครับ Smart Country นะครับ ก็จะเพื่อนำมาปรับใช้ร่วมกับโครงสร้างพื้นฐานและระบบต่างๆของเมืองใน สี่ ด้านนะครับ คือด้านการท่องเที่ยว ด้านความปลอดภัย ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านเศรษฐกิจโดยพัฒนา ไอ โอ ที เพื่อตอบสนอง และนำและอำนวยความสะดวกในแต่ละด้านนะครับ ดังนี้ ก็จะเป็น Smart Living นะครับ เมื่อเมืองน่าอยู่นะ แล้วก็ Smart Governance นะครับ เมืองที่บริหารจัดการโปร่งใสนะครับ Smart Mobility Smart Mobility เมืองที่สามารถติดต่อสื่อสารและเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ Smart People นะครับ เมืองที่ให้ความเท่าเทียมกันในสังคม อ่า แล้วก็ Smart Safety อ่า เมืองปลอดภัยนะครับ อ่า แล้วก็ Smart Economy นะครับ เมืองประหยัด เอ้ย เมืองที่เอื้อต่อการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ Smart อ่า Environment นะครับ Environment เมืองประหยัดพลังงาน Smart Tourism นะครับ เมืองท่องเที่ยว Smart Farming เมืองเกษตรกรรมนะครับ ทันสมัย ต่อมานะครับก็จะเป็น สี่จุดสาม นะครับผม Smart Life นะครับ Smart Life ก็ ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย Internet of Things ไอ โอ ที เริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมนุษย์มากขึ้นนะครับ ทั้งจะเป็นการดำเนินชีวิตภายในบ้าน การทำงานหรือระหว่างการเดินทางนะครับ แล้วก็จะประหยัดเวลาการใช้จ่ายช่วยอำนวยความสะดวกลดขั้นตอนการทำงานต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ อันที่ข้อที่ห้า ห้านะครับ เส้นทางการเรียนรู้ของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง เส้นทางการเรียนรู้ของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง ไอ โอ ที Sensor and Driving ครับ ไอ โอ ที Sensor และอุปกรณ์นะครับ Raspberry Pi นะครับ Raspberry Pi ก็คือ บอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับผม บอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก พัฒนาโดย Raspberry Pi Foundation นะครับ มีคุณสมบัติคือติดต่อและควบคุมอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วที่มีความสามารถ ในการใช้งานทั่วไปเช่นทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงและคำนวณต่างๆนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์และ ใช้ พลังงานต่ำกว่าคอมพิวเตอร์ปกติทั่วไปนะครับต่อมานะครับผม ต่อมาเราข้ามมาหน้าที่ ตัวนี้เลยนะครับ มาที่ หกสิบห้านะครับ ส่วนหน้าที่ห้าสิบเก้าถึง หกสิบสี่นักเรียนก็ไปอ่านนะครับศึกษานะครับอันนี้เราก็จะประหยัดเวลาก่อนนะครับ อ่ะ อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกับทุกสรรพสิ่งนะครับอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อทุกสรรพสิ่งอินเทอร์เน็ต ทุกสรรพสิ่งช่วยปรับปรุงและเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์มีไม่ว่าจะ ทำอะไรนะครับอยู่ที่ไหนสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต เปรียบ อินเทอร์เน็ตนะครับดังสาย สายร่มที่อยู่รอบๆและต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ คร่าวๆอ่ะ มาที่หน้า หกสิบหก นะครับ อ่า หกสิบหก นะครับ ก็จะเป็น เจ็ด นะครับ อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือ ก็คือ อ่า ก็คือ อ่า อ่า เจ็ดจุดหนึ่ง Amazon Alexa นะครับ ผู้ช่วยอัจฉริยะสั่งการอุปกรณ์ในบ้านนะครับผม อ่า โอเค ต่อมานะครับ ต่อมา มาที่หน้า เจ็ดสิบแปด นะครับผม เจ็ดจุดสอง ระบบไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ อ่า ระบบใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ เจ็ดจุดสาม ระบบอุณหภูมิอัจฉริยะ อ่า เจ็ดจุดสี่ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ เจ็ดจุดห้า กล้องวงจรปิด เจ็ดจุดหก ปลั๊กไฟอัจฉริยะนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับอุปกรณ์สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในนี้นะครับก็มีเกี่ยวกับการควบคุมรีโมทนะครับ ไฟฟ้าใช่ไหมครับ อของหลอดไฟนะครับ นักเรียนก็สามารถเอามาติดได้นะครับผมก็จะมีการปรับแสงต่างๆได้ด้วยนะครับ ปรับแสงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนีออน ไฟสีเหลืองนะครับ เพื่อถนอมสายตานะครับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ แปด แปด เทคโนโลยีที่ช่วยให้สรรพสิ่งประมวลผลนะครับ ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตกำลังนิยมในการเชื่อมต่อกันทั่วโลกนะครับ เพื่อให้เข้าถึงข้อมูลติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นและทำธุรกิจนะครับ การสื่อสารจากเครื่องอ่าเครื่องเครื่องต่อเครื่องนะครับ มีการใช้งานอย่างกว้างขวางในภาคการผลิตและพลังงานเพื่อติดตามการทำงานของเครื่องจักรนะครับ รายงานข้อผิดพลาดและแจ้งเตือนอการนำเครื่องเข้ารับบริการนะครับผมอ่ะต่อมานะครับมาที่หน้าเจ็ดสิบนะครับ มาที่หน้า เจ็ดสิบ การสร้าง เครื่องจักรสังคมออนไลน์ การสร้างเครื่องจักรสังคมออนไลน์นะครับ สื่อสังคมออนไลน์ได้กลายเป็นเครื่องมือที่มีฐานมั่นคงสำหรับการตลาดและและนะครับลูกค้าสัมพันธ์อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งทำงานผลิตภัณฑ์ สามารถสร้างการโพสต์แชร์และตำแหน่งที่ตั้งโดยอัตโนมัติ ซึ่งช่วยสร้างชุมชนออนไลน์ของผู้ใช้ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับต่อมานะครับ เครือข่ายสังคมและการใช้นะครับ เครือข่ายสังคมและการใช้การเชื่อมต่อลูกกับลูกค้าอย่างครอบคลุมทั้งส่วนการขยายการบริการลูกค้า การตลาดชุมชน แอปพลิเคชัน การวิเคราะห์และอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับก็ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น Salesforce Customer Success Platform นะครับผมด้วยโมเดลการประมวลผลแบบ Cloud นะครับผม Salesforce Salesforce Solution ซี อาร์ เอ็ม สามารถปรับแต่งและปรับเปลี่ยนขนาดได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองความต้องการของธุรกิจเล็กๆธุรกิจเล็กขนาดกลางและระดับองค์กรไปพร้อมกับการเติบโตนะครับผมมาที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด เลยแล้วกันนะครับผมประวัติการประมวลผลแบบคลาวด์นะครับประวัติการประมวลผลแบบคลาวด์อินเทอร์เน็ตมีรากฐานมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแต่เข้ามามีบทบาทในธุรกิจในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ World Wide Web ถือเป็นถือกำเนิดนะครับถือกำเนิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับและในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เบราว์เซอร์เว็บที่มีชื่อว่า ชื่อว่าโมซิไซอินะครับ ได้เปิดตัวขึ้นพร้อมอนุญาตให้ผู้ใช้สามารถดูหน้าเว็บไซต์ที่มีกราฟิกต่างๆนะครับผม ซึ่งรวมถึงข้อความถือเป็นการประกาศเกี่ยวกับเว็บไซต์บริษัทนะครับบริษัทเว็บไซต์แรก ในขณะที่การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีความเร็วมากขึ้นและน่าเชื่อถือนะครับ ก็มาที่การประมวลผลแบบคลาวด์นะครับ การประมวลผลแบบคลาวด์ การประมวลผลแบบคลาวด์ทำงานด้วยแอปคลาวด์เปิดบราวเซอร์พร้อมเข้าสู่ระบบแล้วเริ่มทำงาน หมายความว่าตัวแทนฝ่ายขายภาคสนามนะครับที่ใช้ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ ซี อาร์ เอ็ม บนคลาวด์สามารถดูข้อมูลที่ต้องการจากอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ สามารถอัปเดตบนอัปเดตบันทึกผู้ติดต่อได้แบบเรียลไทม์นะครับเรียลไทม์จึงมีความตื่นตัวและพร้อมอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่ออฟฟิศเพื่อใช้เพื่อใส่ข้อมูลลงไปนะครับ โอเค จะหมดหรือยังเนี่ย ยัง อ่าเหลืออีกประมาณสามหน้านะครับเหลืออีกสามหน้านะ อดทนก่อนนะ อ่ะเจ็ดสิบสองนะครับ Cloud Computing นะครับ จาก Salesforce นะครับ Salesforce Cloud Computer อ่า Computing Cloud Computing กำลังเข้ามาแทนที่รูปแบบดั้งเดิมของการมีแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ติดตั้งบนฮาร์ดแวร์ในองค์กรในองค์กรอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปไปจนถึงห้องเซิร์ฟแวร์นะครับเซิร์ฟแวร์โดยขึ้นอยู่กับขนาดของธุรกิจด้วยนะครับ Cloud Computing ธุรกิจต่างๆ สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันผ่านทางอินเทอร์เน็ตเรียกว่า Software as เรียกว่า Software as a Service นะครับหรือ S A S W A S นะครับ ธุรกิจต่างๆ จึงไม่ต้องวุ่นวายกับการที่ต้องบำรุงรักษาหรืออัปเกรดซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเก้า เก้านะครับ เก้า อนาคตของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง อนาคตของอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง จากหนังสือ Internet of Things ผู้เขียนนะครับคือ ซามูเอล กรีนกราสนะครับ ผู้แปลคือ ธิปกรณ์นะครับ วุฒิพิยามงคล วุฒิพิยาทิพิทยามงคล คาดการณ์อนาคตของเทคโนโลยี เมื่ออินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่งและอุปกรณ์เชื่อมต่อ กลายเป็นส่วนหนึ่งของในชีวิตนะครับ แต่อินเทอร์เน็ตนะครับสรรพสิ่งคือการเฝ้าดูวัดผลและเข้าใจวัฏจักรการเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆบนโลก รวมถึงสิ่งที่มนุษย์ทำด้วยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ การใช้อุปกรณ์ช่วยจัดการนะครับ หน้า เจ็ดสิบสี่ นะครับ การใช้อุปกรณ์ช่วยจัดการ อ่าอินเทอร์เน็ตอ่าทุกสรรพสิ่งไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ที่ผ่านแล้วผ่านผ่านเลยนะครับ การพัฒนาและการนำเทคโนโลยีต่างสาขามาบูรณาการบูรณาการทำให้เดินทางเดินเดินหน้าสู่โลกแห่งการเชื่อมต่อได้รวดเร็วขึ้น เทคโนโลยีที่ว่าได้แก่นะครับ ความสามารถในการพกพาหุ่นยนต์ เซ็นเซอร์ ความเป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงเสริม การวิเคราะห์เชิงลึก ปัญญาประดิษฐ์ การสื่อสารระหว่างเครื่องจักรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อเลยนะครับ ทำแบบฝึกหัดก็จะให้ทำหน้า เจ็ดสิบเจ็ด อ่า แล้วก็ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ใช้เวลายาวนานมากนะครับ ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ <laughs> ก็ครับ สวัสดีครับผม